สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนพับถุงกระดาษใส่ของได้จริงนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับผมสวยๆเลยนะครับนี่ข้างในก็จะใส่ของได้จริงเลยนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็หิ้วนี่แข็งแรงอยู่นะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเตรียมกระดาษ เอ สี่ มาหนึ่งแผ่นนะครับผมจากนั้นนะครับผม เราจะวัดด้านบนนะครับผมด้านยาวตรงนี้นะครับผมสามเซนติเมตรนะครับ ให้เราวัดด้านนี้สามเซนนะครับผม แล้วก็มาวัดด้านนี้สามเซนติเมตรเหมือนกันนะครับ ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับผม จากนั้นนะครับผมให้เราทำการพับลงนะครับผมตามสัญลักษณ์ที่เราทำไว้นะครับผมสามเซนติเมตรพับลงแบบนี้เลยปึ๊บ นี่นะครับให้เราเปิดมาเล็งนะครับผมว่าตรงกันหรือเปล่านะครับ ปึ๊บ โอเคครับผมพอตรงแล้วเราก็รีดได้เลยนะครับผมปึ๊บนี่ในลักษณะนี้นะครับโอเคตรงแล้วนะครับผม โอเคพอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับ เราก็จะมาวัดด้านข้างนะครับผมหนึ่งเซนติเมตรนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับผมหนึ่งเซนติเมตรนะครับผมวัดข้างเดียวเลยนะครับ ให้เราทำสัญลักษณ์ไว้แบบนี้นะครับผมโอเคจากนั้นนะครับ ให้เราเอาไม้บรรทัดมาวางในลักษณะนี้นะครับผม โอเคขั้นตอนต่อไปให้เราพับขึ้นเลยนะครับผมหนึ่งเซนติเมตรนี่ในลักษณะนี้เลย เอาไม้บรรทัดออกนะครับผมเราก็รีดได้เลยนะครับปึ๊บ โอเค นี่นะครับผมพอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราทากาวนะครับผม จะเป็นกาวอะไรก็ได้นะครับผมกาวแท่งกาวหลอดกาวเหลวนะครับ นี่เลยนะครับผมเราก็จะทากาวลงไปในนี้เลยนะครับ ปึ๊บโอเค โอเคนะครับผมพอเราทากาวในลักษณะนี้ได้แล้วนะครับผมให้เรามาวางในแนวตั้งในลักษณะนี้นะครับผมจากนั้นนะครับเราจะพับด้านบนลงมามาติดกับด้านล่างที่ทากาวไว้นะครับผมแบบนี้เลย ปึ๊บให้เราเล็งให้ตรงก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยๆรีดนะครับ ปึ๊บนี่ นี่นะครับผมให้เรารีดให้แน่นเลยนะครับผมให้ติดแน่น ปึ๊บโอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็รีดด้านบนเลยนะครับผมรีดกระดาษด้านบนได้เลยปึ๊บ ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับ โอเคครับผมพอเรารีดได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับผมเราก็จะมา พับด้านซ้ายขึ้นนะครับผมฝั่งที่ไม่มีการพับนะครับเห็นไหมฝั่งนี้มันจะมีการพับนี่นะครับผม เราเอาฝั่งนี้นะครับโอเคมาวางในแนวตั้งในลักษณะนี้เลยนะครับ ฝั่งที่มีรอยพับนะครับผมเราไว้ด้านบนนะครับเราจะมาวัดด้านล่างนะครับผมห้าเซนติเมตรนะครับ ปึ๊บนี่เลยนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผม ให้เราทำสัญลักษณ์ไว้แบบนี้นะครับโอเค จากนั้นนะครับผมให้เราไม้บรรทัดวางในลักษณะนี้ตามสัญลักษณ์ที่เราทำไว้นะครับห้าเซนติเมตรนะครับ จากนั้นนะครับผมเราก็พับด้านล่างขึ้นไปแบบนี้เลยปึ๊บ นี่ความกว้างห้าเซนติเมตรนะครับแล้วก็รีด ปึ๊บ ไม้บรรทัดออกครับผม โอเค เราก็รีดได้เลยนะครับผม ปึ๊บ พยายามรีดให้เนียบนะครับขั้นตอนนี้ พอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราจะพับขอบนี้นะครับผมมาชนกับขอบด้านล่างนะครับพับสามเหลี่ยมลงนั่นเองนะครับผมปึ๊บ ก็รีดนะครับ โอเคอีกข้างก็เหมือนกันเลยนะครับผมเราก็จะพับข้างนี้ลงด้วยนะครับ ปึ๊บ พอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมให้เราทำการเปิดออกมานะครับปึ๊บนี่เปิดออกมาแบบนี้นะครับผม จากนั้นนะครับเราก็จะเปิดตรงกลางแบบนี้เลยนะครับผมนี่ เราจะเปิดออกมาในลักษณะนี้นะครับผมแล้วก็ดัน ดันด้านข้างหน่อยนะครับปึ๊บนี่ ให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะผลักลงเลยบีบลงไปปึ๊บนี่ ก็จะออกมาเป็นสามเหลี่ยมในลักษณะนี้เลยนะครับผมนี่ตามรอยพับเลยนะครับทั้งสองข้างนะครับผม ปึ๊บ นี่ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราสังเกตขีดนี้ดีๆนะครับผมเราจะวัดตั้งแต่ขีดตรงนี้นะครับผมขึ้นไปนะครับ หนึ่งเซนติเมตรครึ่งนะครับ นี่นะครับผม หนึ่งเซนนะครับผมหนึ่งเซนติเมตรครึ่งนะครับให้เราทำสัญลักษณ์ไว้ตรงนี้เลยปึ๊บนี่ในลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะพับตัวนี้นะครับผมพับขึ้นไปถึงสัญลักษณ์เลยนะครับผมหนึ่งเซนติเมตรครึ่งในลักษณะนี้นะครับผมจากนั้นให้เราทำการรีดได้เลยนะครับปึ๊บนี่แบบนี้เลยนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมจากขอบนี้นะครับผมเราก็พับลงมาเลยนะครับปึ๊บนี่มันจะสุดตรงข้างล่างพอดีเลยนะครับปึ๊บ แบบนี้นะครับแล้วก็รีดด้านบนด้วยนะครับผม ปึ๊บ โอเคพอเรารีดดีแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราหมุนขวามาวางในแนวนอนแบบนี้นะครับผมโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะพับขอบนี้นะครับผมโดยที่ให้มุมนี้ไปชนกับมุมด้านในตรงนี้เลยนะครับ โอเคให้เราทำการพับเลยนะครับนี่ ปึ๊บ นี่แบบนี้เลยนะครับผมตรงนี้ก็จะเท่ากันเลยนะครับ รีดปึ๊บนี่ เราจะเอามุมนี้นะครับผมมาชนกับมุมด้านในเห็นไหมครับนี่แบบนี้เลย อีกข้างก็เหมือนกันนะครับผมเอามุมนี้มาชนกับมุมด้านในนะครับ พับเข้ามา ปึ๊บนี่นะครับผมเห็นไหม มุมชนมุมนะครับผมตรงนี้ความกว้างก็จะเท่ากันนะครับ ปึ๊บ โอเคครับผมพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับก็ให้เรามาวางในแนวตั้งแบบนี้เลยปุ๊บนี่แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆเปิดนะครับ เปิดออกได้เลยนะครับปุ๊บนี่พอเปิดในลักษณะนี้แล้วนะครับผมเราก็มาเปิดตรงนี้ด้วยนะครับเปิดออกมาปุ๊บนี่แบบนี้เลย แล้วเราก็จะมาเปิดด้านบนนะครับ เอานิ้วสอดเข้าไปเลยนะครับผมนี่มาดัน มาดันด้านข้างออกนะครับปุ๊บนี่ ก็ดันออกในลักษณะนี้เลยนะครับปุ๊บ แล้วเราก็มาบีบด้านข้างตามเส้นนะครับผมเห็นไหม เราก็จะมาบีบด้านข้างตามเส้นนะครับ ปุ๊บนี่แบบนี้เลยนะครับ ปุ๊บนี่ ในลักษณะนี้เลยนะครับผม บีบตามเส้นปุ๊บ ปุ๊บนี่โอเคครับผม ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับผมโอเคจากนั้นนะครับผม เราก็จะทากาวตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมตรงนี้มันยังไม่ปิดนะครับผม เราก็ทากาวได้เลยนะครับ นี่นะครับผมเราจะทากาวไว้ในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมให้เราปิดปุ๊บนี่เราก็เอานิ้วดันด้านในหน่อยนะครับผม ปุ๊บ นี่เลยนะครับผม ตรงนี้ทากาวให้แน่นนะครับผมเพราะว่าถ้าทาไม่แน่นนะครับผมมันจะไม่อยู่นะครับ ปุ๊บนี่โอเคครับผมเห็นไหม ทากาวแล้วก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ปุ๊บ โอเคนี่เลยครับผมลักษณะถุงก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมสวยๆเลยนะครับนี่แบบนี้เลย โอเคจากนั้นนะครับผมเราก็จะทำหูหิ้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผม โอเคครับผมขั้นตอนทำหูหิ้วนะครับผมให้เราทำการพับครึ่งนะครับ จากนั้นนะครับผมเราก็พับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ นี่แบบนี้เลย จากนั้นนะครับผมให้เราเอากรรไกรมาตัดได้เลยนะครับผมเราจะตัดออกแค่ครึ่งเดียวนะครับผมเราใช้แค่ครึ่งเดียวนะ ปุ๊บนี่กระดาษอันนี้ก็เก็บไว้พับไปอย่างอื่นได้นะครับผมนี่จากนั้นนะครับผมตามที่เราพับครึ่งไว้นะครับผมเราก็ตัดได้เลย ชึบนี่ผมพอเราได้กระดาษยาวสองแผ่นแบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับ เราก็จะบีบนะครับผม บีบตามยาวเลยนะครับ จะบีบให้มันยับยับในลักษณะนี้เลย ปึ๊บโอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมให้เราทำการหมุนนะครับ นี่ เราจะหมุนไปข้างเดียวกันนะครับผม เราจะหมุนไปทางเดียวกันนะครับ นี่เลยครับผมนี่เราจะหมุนในลักษณะนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาติดด้านในนะครับนี่ในลักษณะนี้เลยโอเคให้เราทำแบบนี้นะครับผมสองอันนะครับผมอีกอันนึงก็เหมือนกันเลยนะครับ โอเคครับผมพอเราหมุนได้สองอันในลักษณะนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเอาเทปใสมานะครับผม ปึ๊บ เทปใสมาติดในลักษณะนี้นะครับ ปึ๊บนี่แบบนี้เลยนะครับผมจากนั้นนะครับผมเราก็ จะเอามาติดด้านในนะครับ นี่เข้าไปในลักษณะนี้เลย แล้วก็ติดนะครับ ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้นะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับผมเราก็จะมาติดตรงนี้นะครับปึ๊บนี่ก็จะได้ในลักษณะนี้เลยนะครับผมสวยๆเลยแบบนี้นะครับผมให้เราติดในลักษณะแบบนี้นะครับปึ๊บแล้วก็ติดได้เลยนะครับ ปึ๊บนี่เราก็จะได้หูหิ้วข้างแล้วนะครับผมอีกข้างก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ปึ๊บนี่นะครับผมอีกข้างก็เรามาวัดนะครับผมวัดให้เท่ากันนะครับผมหูหิ้วให้เท่ากันในลักษณะนี้นะครับ โอเคจากนั้นเราก็ติดได้เลยนะครับนี่ตอนนี้เราก็ติดด้านในได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็จะได้ในลักษณะนี้เลยนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับกระเป๋ากระดาษนะครับผมใส่ของได้จริงนะครับผมนี่แบบนี้เลยสวยๆน่ารักน่ารักเลยนะครับผมหรือว่าจะเอาไปใส่เป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้นะครับผมใส่ของให้น้องให้พี่หรือว่าให้พ่อให้แม่นะครับผมนี่ใส่ของแบบน่ารักน่ารักเลยนะครับผมโอเค นี่เลยครับผมก็เหมือนกันเลยนะครับผมสามอันสามสีนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ